เพื่อนๆคะ วันนี้ถ่ายน้องน้ำส้มให้ดูที่เคยลงไว้อะค่ะ น้ำส้มที่บอกว่าเคยหายไป มีคนลักขโมยไปอะค่ะ ที่ว่าข้างบ้านเขาเอาไป ไปขังไว้ตั้ง6 เดือนนะคะ พอน้องโตแล้วก็ปล่อยมาที่สุดน้ำส้มก็กลับมาบ้านใช่ไหมคะ ก็จะกลับมาทานอาหารที่บ้านทุกครั้งละค่ะ ทุกวันนี้ก็กลับมา นี่วันนี้เขากลับมาค่ะ เขาเพิ่งปล่อยตอนเย็นแน่เลย น้ำส้มก็มาเล่นที่บ้าน มาเล่นที่เขาเคยเล่นตอนเป็นเด็กอะค่ะ เนี่ย โซฟาตัวเนี้ยเขาเคยข่วนตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยค่ะเนี่ย ตัวนี้เขาก็มานั่งข่วนอยู่เนี่ย นั่น นั่นนั่นเนี่ยแล้วก็มีปลาทูตัวนี้ค่ะ ที่เขาเคยเล่นค่ะ เนี่ยค่ะปลาทูตัวนี้ อ้าวจับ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 น่ะน่ะจับไว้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 เอาออกมาลูกเอาออกมา เอาออกมา เอาออกมาเร็ว เขายังจำได้ น้องน้ำส้มนะคะ เนี่ย แต่ว่าแม่เขาจำไม่ได้นะคะ ทองขาวกับ น้ำตาล ทองขาวเป็นยาย อ้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้มามามาเดี๋ยวแม่เอาให้ อ้าวไปแล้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 วเอาออกมาเอาออกมาแล้วเอาออกมาไม่ยอมออกมาเลย ออกมาแล้วออกมาแล้วออก น้ำส้ม เออส้ม ออกมาเร็ว ออกมาเร็วลูกออกมาเร็วลูกมันดึกแล้วนะส้มต้องกลับบ้านหนูนะลูก แม่จะขึ้นบ้านแล้วเร็วๆเอาออกมาเร็ว ส้มต้องกลับบ้านหนูแล้วลูก มาเร็ว มาเร็วเอาปลาทูออกมา เอาปลาทูออกมาเร็ว เร็ว เอาปลาทูออกมาเอาปลาทูออกมา ปลาทูออกมา